สวัสดีครับ ฟุตบอลลีกา2เยอรมันคู่ 6 โมงอีกคู่หนึ่งนะครับ ที่น้าแมวหยิบมาพูดถึงนะครับ ก็คือโฮสไตน์คิวครับ เจอกับอาร์มีเนียบีเลเฟลครับบีเลเฟลบุกไปได้เปรียบเล็กน้อยนะฮะ ซึ่งโฮสไตน์คิวอยู่ที่ 7 ครับ ก็ไม่ได้ลุ้นอะไรมากนะฮะ พวกเขาในช่วง restart นี่ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้1ฮะเริ่มจากการเสมอเลเกนส์บวก 2-2 บ้านเขานะฮะ เปิดบ้านชนะสตุตการ์ด 3-2 แล้วก็ออกไปแพ้โบคุมมา 2-1 ก็เป็นทีมที่พร้อมได้พร้อมโดนนะฮะ 28 เกมที่เล่นไปนี่ยิง 44 เสีย 44 เท่ากันเลยฮะ ขณะที่บิเลเฟลเขาเป็นจ่าฝูง ก็เสมอมา 3 นัดเลย เสมอสตุตการ์ดที่บ้านสตุตการ์ดนะฮะ 1-1 เสมอออสนาบุกในบ้าน 1-1 นะฮะ ล่าสุดก็บุกไปเสมอฮัมบูร์กเกมเยือนนะ 0-0 เห็นไหมฮะว่าเจออะไรของแข็งนั้นเลยครับ และบิเลเฟลเป็นจ่าฝูงที่ตอนนี้ทิ้ง 5 แต้มถ้าวันนี้เข้าวินนะฮะ จะทิ้งสตุตการ์ด 8 และทิ้งฮัมบูร์ก 10 เกมจะเหลืออีก 6 นัดนี่ โอกาสขึ้นชั้น 95% แล้วครับ เพราะฉะนั้นวันนี้น้าแมวเลือกไปที่บิเลเฟลฮะ เพราะว่าแรงจูงใจสูงแล้วก็โฮสไตล์คิวทั้งเกมรับพร้อมโดนจริงๆฮะบิเลเฟลแข็งแกร่งแพ้ยาก โอเคฮะ ช่องเสมอมีฮะ แต่ว่าถ้าจะมีทีมชนะต้องเป็นบิเลเฟลจ่าฝูงแน่นอนครับผม